ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องแนะนำตัวเองนะคะว่าชื่อจริงชื่อว่าอะไรมาจากอำเภอไหนจังหวัดอะไรและมีความรู้สึกยังไงนะคะที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารุพรไกลถิ่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อก้อย เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศิลปกรรมสาขาดนตรีตะวันตกค่ะ
ปีไหนแล้วคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเอาเพิ่งเข้า
ก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ
อ๋อจังหวัดขอนแก่น
วันนี้นะคะที่ รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ เป็นอีกอย่างที่ท้าทายตัวเองเหมือนกันค่ะสำหรับเวทีนี้กับปีนี้นะคะ เพราะว่า ตั้งแต่โควิดหนูไม่ได้ประกวดเลยค่ะ
ไม่ได้ประกวด
แล้วก็ห่างหายจากการร้องเพลงลูกทุ่งค่ะก็
นานไหม
นานมากเลยค่ะ เพราะว่าแล้วก็ไม่ได้ไปแข่งที่ไหนอะค่ะ
มาเวทีประกวดลูกทุ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะครั้งแรกเลยค่ะที่แข่ง
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากโควิดนะคะ
อ๋อหลังจากโควิดแล้วถ้าก่อนถัดไปก่อนโควิดมากี่รอบแล้วคะ
อ๋อหนูมาตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กเลย
ยังเป็นเด็กๆโอ้ยซึ่งต้องบอกว่า หลังจากตอนที่ตัวเองเป็นเด็กจนณปัจจุบันตอนเนี้ยคือโตแล้วจนเข้ารอบประชาชนเราได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันแตกต่างจากรุ่นเยาวชนมากเลยค่ะ
<chuckles> ตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กน้อยอยู่อะ
ใช่ค่ะ
แล้วจนถึงตอนนี้ตัวเองโตแล้วจนแบบเข้ารอบประชาชนอะคิดไหมว่าตัวเองจะได้มาถึงจุดนี้ได้
ก็ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่หนูอยู่แข่งเยาวชนก็โอ้โฮทำไมรุ่นประชาชนเขาดุเดือดจังเลย
เออแต่ว่ามีคนเสียงดีๆ
พอ ใช่
ต้องบอกว่าแบบเก่งมากร้องแบบได้เก่งมาก
เก่งมีแต่คนเก่ง ใช่ค่ะ
ยังใจหวิวไหมตอนขึ้นเวทีใจหวิวไหม
ไม่เรียกว่าใจหวิวก็คือแบบ
มือก็สั่น <chuckles> เสียงก็สั่นด้วยใช่ไหม
มือสั่น <chuckles> ใช่ค่ะแต่ว่าคุมสติอยู่แบบ
เก่งมากก็ถือว่าเก่งอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงน้องๆคนรุ่นหลังหน่อยได้ไหมคะว่าปีหน้ามีการประกวดอีกน้องๆต้องมีการเตรียมตัวยังไงต้องมีการฝึกฝนยังไงต้องมีการพัฒนาทักษะยังไงถึงจะได้รับรางวัลเหมือนที่ตัวเองได้รับณวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า พยายามหมั่นฝึกฝนแล้วก็ ใส่ใจกับเพลงหรือเวทีที่ประกวดค่ะอยากให้ใส่ใจตรงนี้มากเพราะว่า มันจะเป็นแรง
ผลักดัน
ผลักดันใช่ทำให้เราแบบเฮ้ยเราต้องทำได้เราต้องได้เราอยากได้
ถือว่าเป็นแรงฮึดสู้อะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบถ้าเราแบบทำไมคนนี้เสียงดีเอ๊ยจังเลยไม่ได้หรอกเราก็จะแบบ
ท้อแล้ว
ท้อแล้วแบบไม่เอาแล้วร้องออกมาก็ไม่ดีขอให้คิดว่า ถึงไม่ดีเท่าไรเราจะทำให้ดีแบบชนะใจเราเองดีกว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ เวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกษตรภาคอีสาน และเวทีประกวดวงดนตรี a g g i Music Awards ประจำปี 2566 ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน นายไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น บริษัทเมืองเอกขอนแก่นจำกัด บริษัทฟินิกซ์พัฟแอนด์เพเปอร์จำกัดมหาชน SCGP บริษัทพรีเมียร์แทงคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทสิงห์ขอนแก่นจำกัด เทศบาลตำบลท่าพระ สมุนไพรคุณสำริดร้านเนื้อโคขุนกังสดาน บายเฮียตู่ หมอแคนสตูดิโอ บริษัท SP Auto Product จำกัด ซับโก้ บ้านกฎหมายและธุรกิจ เว็บไซต์ขอนแก่นลิงก์นายอำเภออุบลรัตน์สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 มณฑลทหารบกที่ 23 โลตัส ตำบลศิลา บริษัทแลคตาซอยจำกัด KKC Cable TV รายการบ้านแสนรัก FM 103 MHz และสมาย FM 101 MHz ชมรมจิตอาสากฟผ อปอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น สภามหาวิทยาลัยขอนแก่น สมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำกัด คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น KKBS ชมรมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น มดินแดง จัดโดยชมรมคนทำสื่อภาคอีสาน และมวลชนไทยนิวส์ข่าวออนไลน์ เตรียมตัวให้พร้อมพบกันใหม่ในปีถัดไป